บ่น่าสิมาเป็นสามเนาะ
สามมันเนาะมักหากับสามว่างั้น
บ่เอาหนึ่งบ่เอาขยาวหนึ่งขยาวซะแห้งอะนะมันกระเด็นมาเป็นสาม
เสียงสามก็คักแหล้วว่างั้นแปลงแรงเลย
เนาะใจเย็น
ใจเย็นนะ
นี่เสียงสามอีกแล้วนี่
เอ้าแค่มีสามหมื่นผมก็สิว่าจะเก่งคักแต่
เออมันก็มีแล้วเนาะ
กระดาษเช็ดสีแต่ว่า
มันก็เปียก
อันนี้ก็ได้ลองสิมือได้กินพ่อสินะ
สามมันมาจากเม็ดเท่านั้น
ตามมา เป็ดดิเองมันแมว
แมวแมว
บอกมันบันทึกอืมนี่ถือกับพ่อกินเนอะ
วุ้นกะทิอยากกินได้เลย
โอ้ยเอามาเต็งสามก็เต็งแห้งแต่เปะหลุด
โอ้คนสวยติ่งสองหมื่นบ่
เต็งสาม
สิบห้า
เอานิ่งยัง
นิ่งแล้ว
แล้ว
นี่นะหกหกสี่หกห้าหกสอง
มีสองใบหกใบ
เออ
หกสี่หกห้าหกสอง
เออ ขายสองเลย เอ้ย ขายหกเลย เอามาต้นยาวสองสามสี่นี่นะต้นยาวสองสามสี่
อืม
เอาเปิด
นี่จะหา
นั่นหกสี่
หกสี่เอว
สิบเอ็ด
เต็งหก
อ้าวไม่ถูกเลยตัวนี้
หกสี่สองใบ
สองใบจ้า
เต็งหก
หมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สี่หมื่นสอง
เก้า
อิหยังอันเนี้ย
โอเครู้เรื่องกินไปเลยกินไปเลยข่อยเมาแล้วเมาเรียบร้อยแล้ว
หกสี่
โอ้ยให้เจ๊กินเนาะ
สองสามสี่บ่มี
กันไว้สองใบก็ได้ซื้อจ้ะ
สองใบเนาะอันนี้เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปหกสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สิบเอ็ดสองครั้งแล้ว
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบเอ็ดตาใดล่ะคือสิบเอ็ดสองข้างตาเดียว
หาหาเหี่ยวเนี่ย
ป๊าดนับตั้งแต่ประมาณเมื่อคืนนี่นะ
ตั้งแต่ตานู้น
เอาจ่ายไปบางหนึ่งหาหาเหี่ยวแม่นเดียว
จ่ายตอนไหนเจ้าคือจื่อบ่ได้สาบตองสามก่อนหน้านี่
ผ่านไปบางหนึ่ง ก่อนหน้าต้องสาม
ก่อนหน้านู้นไง ก่อนหน้านู้นมีห้าห้าเอียว
หาหาเหี่ยว
ป๊าดตั้งหลายตา
ที่ได้ห้าสองเม็ด
ตั้งหลายตายังจื่อได้อยู่ดิ
หาหาเหี่ยวแล้วก็มาสามสามสามแล้วก็มานี่
บัด บัดถามย้อนหลังตาเดียวยังยังจื่อบ่ได้
ว่าคนก็
อ๋อเพิ่นเพิ่นจื่อแต่ไอ้อันนี้ของเพิ่นเนาะ
สิบเอ็ด
คือแต่ของตัวเองไปจำยังคนอื่นน่ะบ่ต้องสีซ้ำนี่แหละ
เต็งสี่
เต็งไปโลดบ่
ให้เอาไหม บ่บ่
บ่ บ้านมันเฮากลืนลงเดี๋ยวคือมันบานอยู่คือขอนเนาะบ้าบ่เบิ่งคือยังมันหนุ่มดีเอาแต่กองมันนี่แหละมันใส่กับข้าวใส่หนุนใส่นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์หกมีตัวหนึ่ง
คิดได้ยังไง
คิดได้แล้วเนาะ
คิดได้ยังไงบอกเออ
ต่อต่อยังละสิบใบบ่
ไม่แปด
ต่ำบ่
แม่นจ้ะตำเอียว
อืม
หมื่นแปดอ่ะเท่านั้นล่ะ
อ่า โอเคนี่นะเจอยู่สี่ห้าหกเหลือสี่ห้าหกไปอยู่หกสูง
โอเค
ตัวเต็ง
อ่าตัวเต็งก็เต็งหกนะฮะ
เปิดเอา
สี่ห้าหกอยู่หกสูงนะ
ไปเปิดเอา
ลุ้นตัวแรก ใครจะเข้าวิน
สามสี่ห้า
สอง
หน่อย
สองโอ้ต่ำล่ะ
เอียว
เอี่ยว
สิบแปดใบ
เรียบร้อย
ตามมือหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืมเดี๋ยวสามเอียวออกสองเอียว
แปดเก้าสิบ
เดี๋ยวซ้ำนี้หนึ่ง
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดกินไปได้เจ๊
เรียบร้อยใช่ไหม
สองสองเอี่ยวอ่าเถอะโถ
เป็นแนวนี้มันก็บ่ท่าติวะ
ว่าจะออกสามสาม
เต็งต่ำมือหนึ่งบ่
จ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เสียตังค์แค่หนาว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบแปดใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดไปตามเอี่ยว
ขอบคุณจ้า
เอาดู
มันจะสูงมาเซ็ตน้ำมัน
ดูดูอะหมดตัวขาวๆหน่อยๆโอ้ยสีดอันนั้นสีดยาอันนั้นนี่ยากันยุงดำ
ติ
สีดสีดใส่ไม้ทูหวานเขามาหาเลาะทั่วแล้วจังบ่มีห้องแกคันหมดอะไรซื้อไม้ทูไปซื้ออันมา
สิบ่ได้ดอก
สีดใส่
พี่ตายฮะ
เอ้ามันว่าสิทูมันสิสีดใส่ไรภาษาหมด
เอาอัน
ขามันเดี๋ยวหาก็บ่เห็นโตมันเท่าเศษผมนี่
เวลากวดกองกัน
มันถึงน้อยยามมันก็ง่อยด่ะ
กวเวลากวดกองกันเอเละ
เขาก็กวาดห้องมันแหละเนาะกวาดมันนี้เนาะสิสิทู
มันก็ย่างมาคือเก่า
บ่มาแล้วที่นี่เนี่ย
ใหญ่มากหก
เจ๊ฟังเด้อ
ว่า
ทั้งหมดเลย ต้นยาว
สองหมื่นหมดเนี่ยแค่หกเลย
แม่น ต้นยาวหกห้าสองต้นยาวหกห้าสอง
กันไว้
ถ้าเหลือหกห้าสองไปอยู่หกสูง
ทั้งหมด
เออหกห้าสอง
อยู่หกสูง
คันเหลือหกห้าสองไปอยู่หกสูง
โอเค
มักหกน้ำมันนะ
สี่สอง
หกมาแล้ว
หก
ห้าหัวสองมาอีหลี
หกห้าอุ้ย เกือบหกห้าสองก็เลยเกือบเจ้าโดนหกกับห้าละ
เกือบกระตาย เกือบอีสันตาย
มาเอียว เจ้าว่าได้ดอก
เอาก็ดีไงมันมาหกไข่นั่น
เออ นั่นแหละเจ้าว่าได้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกหก เอี้ยวกันเลยเนาะ
หกกับห้าแล้วจะมาเอียวไหนหกห้าแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกหาหกก็ดีอาจจะเอาดอก
เหลือเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้ปะ
เอากำไรนิดนึงไง
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
อ๋อหวังว่าต่อทุน
สองสามสี่
อืม
ต่อยอด
ห้าหก
เอาคนทุนคืน
เนาะน่าสิหกหกห้าเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่ได้ทุนคืนในกับบ่ได้มักหก
สามหมื่นสองก็เป็นหกหมื่นสี่หกหมื่นสี่เป็นแปดหมื่นสี่ถูกไหม
อันนี้สองหมื่นแล้วเนาะ อันนั้นเท่าไหร่ไอ้หกสูงเท่าไหร่
สามสิบสองใบ
หกหมื่นสี่
หกหมื่น
อืม
หกหมื่นสี่เจ็ด
สี่ เป็นแปด
กับสองหมื่น
แปดแปดหมื่นสี่
หมื่น อืม
แปดหมื่นสี่
เออแปดหมื่นสี่ไล่ให้เบิดเลยนะ
นี่บ่
เก้าสิบสิบเอ็ด
เออ
แม่นเบิดบ่นี่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
แม่นเบิดเลย
สี่ร้อยสี่พัน
อันนี้เก้าหมื่นสี่แล้ว อันนี้อีกสองหมื่น
อนุญาตเข้าห้องน้ำนะจ๊ะ
สิบเอ็ด
เป็นแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง
แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่ง
อันนี้สี่พัน
สามสิบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่น
สี่สิบ
สี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สี่หมื่น โอเค
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หกหมื่น
แปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แปดหมื่น
แสน
โอ้สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
แปด พอแล้วแสน
สิบ
สี่สิบห้า
เอ็ด
แล้วแค่สิบ
สิบหก สิบอีกดิหนึ่ง
แสนเอ็ด
อืมแค่สิบไป
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบ
โอเค
เสียปานยังสิเพิ่มให้เขาอีกอยู่
แล้วแต่เธอ
ทำไมไม่ออกห้าห้าเอี่ยวมันเดี๋ยว
บ้าเห็นหกก้อนหมูพุ่น
เดี๋ยวสักหก
เห็นหกก้อนหมูสิมาหาหาเอี่ยวจริงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันออกหาเอี่ยวมันมีหากับเบียร์อะหกมันบ่หนาสีแดง
ตาหน้าค่อยเอา เพราะว่าข่อยเต็งหาไว้แล้วฮะหาหาเอี่ยวเจ้าก็เสียคือเก่าเรียบร้อยสองสองเอี่ยวตาดิ
ถ้าจะขั้นขั้นเป็นจะถ่ายแม่นอีกตาเนี่ยเขาทราบเป็นเจ้ามือ
เศร้าอยู่บ่
บ่แล้วไปหาแทงเอา ให้คนสวยมาเป็นคนสวยมีเงินได้
ช่วยได้ไปหลายแล้วเด้
เต็งเอียว
เอาเงินมาลายมาซะ
จะกินได้
เต็งเอียวนี่มันคือรอแหลมใช่ปะ
เจ้าของดำเบิดเพื่อเงิน
เต็งต่ำดีกว่า นิ่งยัง
ยิงแล้ว
ทางพุ่น เอาแต่หาสี่
หกใบ
หกใบสี่เอียวเท่าไหร่
หกใบ
หกใบสี่สอง
หกใบ
อ่ะทำแล้วหาสองกับเต็งหาว่าเอาดอกอันตราย อันตรายสุดๆ
สี่ สี่
เอียวข่อยติ่งกันก็แล้วข่อยสองเอียวสองกับเอียว
โอ้ ย แม่นแท้ว่ะพระเอกบอกสองสองเอี่ยวออกสองเอี่ยวเอี่ยวไง
สองกับเอียว สองกับเอียวข่อยยันมาหาข่อยเลยบ่กล้าเอาหา
แม่นเนาะ คือแม่นแท้หนึ่งสอง
ข่อยเต็งเอียวเขาได้สองดอกเลยข่อย
สามสี่ห้าหก
เออ
ข่อยขยับขึ้นไปเป็นต่ำ
เจ็ดแปดเก้าสิบไป
อ่าดอกเดียวก็เอาวะ
แม่นเบิดเอา
แม่นเบิดแหล้ว
หนึ่งสองสาม้
โอ ยคือจะไม่ถูกเลยแม่บาทเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป็นห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันนี้เท่าไหร่คือเป็นเจ็ดแล้ว
เจ็ดแปดเก้าสิบเป็นเก้าหมื่นสี่
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
สองอันนี่ห้าหมื่น
นับรวมเลย
อืม
อันเดียวกันเลยได้สองต่อ
เออ นี่แหละเป็นเก้าหมื่นสี่
เก้าหมื่นสี่
เก้าหมื่นสี่เนาะ
เสียดายจนสมองโล่งนับถูกเบิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สี่ สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สี่หมื่น
หนึ่งสองสาม
สี่หมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ทั้งเบิดมันจากหมื่นกว่า
เก้าหมื่นสี่
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สี่พันจ่ายไปแล้ว
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หก
หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แปดเหลืออีกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ย
ไป
โอเค
โอ้ยทางนี้ก็ฟังไม่ถูกแทงไม่ถูกอยู่นี่
อืม
เงินเต็มกระเป๋าอะเดะนี่
ตายแล้วแบบเงินไปเต็มกระเป๋าเลยเขาสิเมื่ออะไรนั่นนี่
เขาจะหนีแล้วเจ้าของยังแทงไม่ถูกอยู่โอ๊ยตายตายตาย
เออ แต่ก็ยังแจ้งมาถืออยู่ เขาจะสิเมื่ออะไรน่ะ
เอ้ยสองสาม
เอาแต่ก็เต็มกระเป๋าก็สิเมื่อทางยังแทงมันถืออยู่
เออ
โอ้มักคือกันนั่นล่ะมักหาทานี่มักหาหกสูง เต็งหาตัวหกสูง
ก็คือกันนี่แหละก็จะเล่นไว้คือกันเนี่ย
อิหยังวะ เงิดไหลาย
ติดห้าสามให้หน่อยไหม
เอามากันนะหกสอง
หกไป
หกสองหกสองห้าสอง
หกใบ
แล้วก็ห้าสามอยู่สี่ห้าหกตัวสเตทกลางเลยละอะเบิ่งได้วันนี้
จะไปทางไหนเนาะแบบ
สองมาเลย
ห่วย
สองกับสี่โอ
ห้าไหม โอ้
ข่อย้มาแล้วมันสิมานี้
ย โอ้
งั้นข่อยเต็งหารมาสองอีหลีเห็นบ่
ของสองเม็ดเลย
อีสันมั่งสิ
เออ
ก็เสียงห้ากับสองมันออกความยาก
ได้กินหรือได้จ่ายไปอีก
ไม่ได้กินหรือได้จ่ายเลยนะไม่ได้อะไรกันเลยเนี่ย
บ่ได้หยัง
นั่งอยู่ซื่อๆใช่ไหม
เออคืนให้
คืนทุนเจ๊ตัวบาทเนี่ย
อืมขึ้นมาแน่ติ
ข่อยก็ยังว่า
กินโพดกินเรือกินจนเขาบอกว่าเต็มกระเป๋าเลย
คัน คันข่อยเต็งหารสิมาสอง <laughs> อันนี้มันก้ำกึ่งกันเด้อเขย่าดีแท้เจ๊อ่าข่อยเต็งเอียวสิมาหกตานี่
ถึงสาม
เต็งสามเฮ็ดหยังเต็งหกเพื่อไอ้ลงทุนให้ข่อยยับแต่ว่าตำเอียวนี่บ่เอาดอกอันตราย
อืม
หกใบหกใบสี่เอียวเท่าไหร่
หก
หกใบหกสูง ต่ำสาม
สิบ
อยู่หกสูง มันมันอันนี้กันได้ปะเนี่ย
อืม
กัน
แล้วแต่ถ้าออกสูงฉันก็กินต่ำถ้าออกต่ำฉันก็กินสูง
โอเค รู้เรื่อง
ฉันไม่ได้ว่า
เบิ่งเด้อ
เออ
อย่าสิออกหกสี่เอียวนะ
ถ้ามันออกสี่สี่สามฉันก็กินหมด
อย่าออกหกสี่เอียวนะสี่สามบ่มีหรอกมีแต่เอียวกับหก
นี่สี่สามน่ะ
บ่มีจั่งใด
สองสองห้า
เอ้า ออก
ไม่ยาวกัน
ตามก้นเฮาบ่หั่นน่ะ
ฉันก็กินหมด
เออว่ะ
ป๊า
โอ้ย
ด
ฮ่า
เจ๊กินหมดเลย
มันไม่มีอะไรแล้วก็กินหมดทั้งสูงทั้งต่ำไม่เหลือ
โอ้ เป็นทรงนี่มันก็บ่เหลือหยังแล้วบัดนี้บัดอันลงมาหันนี่คือบ่ออก
เออ
หาสองเนาะ
ก็เธอบอกว่าเต็มกระเป๋าแล้วมันก็ต้องกลับมา
ป๊
กลับมาลูกกลับมา
สองลุมหนึ่งก็ยังไม่ได้ตังค์เจอยู่บาทเลย
าดทีโต หกสูงกับต่ำเอียวบ่ได้
ออกยังมาดิ
ออกหาสองสอง
อีกฝั่งหนึ่งหกสูงอีกฝั่งหนึ่งต่ำเอี่ยวให้เราออกห้าสองสองวะ
อ่าทีโต
ออกปองสัก
เอาละเต็งสามยังเหลือคือเอาสามอ่ะ
ยังบ่มีอีก
เย็น
สะเสียเงินไปแล้วยังสิได้จกออกมาใส่อยู่
บอกว่าจะฟอเก็บมันเป็นล้าง
อ้าวเจ้าของว่ามันเต็มเนาะมันก็ถักกลับมาหาคืนตัว
โอ้หลังควบโลด
เย็นจ้อย
ออกทางไหนบอกกันเนี่ย
มันร้องเพลงนี่มันสิหายบุยดูดูดูช่วยเลยมันร้องเพลงมวนหรือมันสิหาย
เออ
หน้าปนาแนวนี้มันหายบ่ได้จังไดโอ้ใหญ่อันนี้ฟังเสียงใช่ไหม
ๆจำนั่นแหละโอ้ยเต็งตำกับซ้ำตำ
เอาเต็งห้าใส่เต็งสี่ดูเออหาสามก็หาสองมาเนี่ย
หนาวหกไว้
ยังหกเนาะอยู่ต่ำสองเอาเปิด
มา
สี่สี่สอง
มาสิสาวในฐานบอกนะเหลือกัน
กันบ่สี่สี่สองหาสี่สองประมาณเนี้ยแหละ
หกห้าเดิน
เยอะอันนี้ เต็งสี่
สามสามเอียว
หกห้าสามนะ ถึงจะได้กิน
สี
สี่ห้าหก
่
สี่ห้า
สามเอียวเจ้าบ่วะเนี่ยหาสี่ถือ
เอ๊ะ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 
ไม่ได้ยากไผ่โลก
มันเป็นอย่างฉันทำได้
สี่ห้ากระเต็งห้า
อืมเต็งห้าเท่าไหร่
ถูกแล้วหกใบ
อันนี้หมื่นหนึ่งใช่ไหม
หมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่น
สี่หมื่นบาท ใช้นี่ได้
ตังค์คุณมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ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 
เต็งหามาแล้วเด้อ
เรียบร้อย
เออเอาไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ขาดทุนอยู่หมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ห้าหก
ขาดทุนแปดพันบาทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเรียบร้อยก็ยังสัวจะไปจ่ายได้ดูยัง
หนึ่ง
เอาเอาสิบไปจะได้ดีวะโอ้เอาน้ำก่อนห้ามเปิดนะ
หืมปวดแห้งเร็วๆเนาะ
แบบว่าเขาโคนมาใส่หมวกเนี่ย
เออขี่โค้งเลยว่ะ <laughs> ออกมาในกล่องเอเล่ซองซองดอกอยู่เต็งซองเบิดเนาะ
คือว่าจ่ายซะดอก
บเลี้ยเนาะฟังเสียงอยู่ใส่หนึ่งสองสามมองมาเคยเลี้ยงเทีย
<laughs> ข่อยใส่ซะให้เพิ่นใส่ไปข่อยสิใส่สี่ต่ำกว่าหรอกหนึ่งสองสามแม่นบ่
เอา
ทราบไป
ใส่สี่ต่ำเลยสามเอียวสาม
เปิด
ใจเย็นอยากกันเร็ว
สามเอียวรับกินได้บ่นี่
เดี๋ยวเตี้ยมัก
เอาหกเอียวมาให้แหน่
หกสูงตามเดียวได้เบิดเลย
หกเอียวเอาใส่นี่เบิดเลย
นี่
ข่อยมักสูงเนาะ
โอ้ย หาสามสองเลย
เออ
เจ้าโอน
ไป
สิเสียหลายประเด็นเออตัวนี้นะ
แปดเก้าสิบแปดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
หมื่นแปด
เดี๋ยวตะเมียเขายังบ่ใส่เนาะเอา
อ่ะสิบแปดอ่ะเนาะ
อืมสิบใบ
สิบเก้ายี่สิบสี่ห้าหกอยู่หกสูง
พอ
เอาเปิดห้าสามสอง
ตัวนี้ตกกันเนี่ยเพราะวันมีสี่
มันไม่มีสิ
โอ้มีจริงเลย
สาม
หก
หกสามสาม
สูง หกสูง
บ่ให้เป็นหาสามสองสู้กับบ่เป็นติ
คือบ่หา หกสามเอียววะ
หนึ่ง
ได้ตัวกันอยู่
สอง
แม่เดี๋ยวเต็งหกไง
สาม สี่ห้า
กินเวิร์ด
หกเจ็ดเอาไป
เสียสิบแปดไป
โอเคสิบแปดไว้กับสิบแปด
กี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาให้ เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้มันปนกันกับของเขาเจ้า
สิบแปด
จ่ายมาเท่าไหร่นะ
สิบแปดสิบแปด
อันหนึ่งหัน
อีกสิบแปด
สิบหก
สิบเจ็ดสิบแปดนะครบสิบแปดสิบแปดสิบแปดสุดเว้ย
โอเค